สวัสดีครับกับเย็นเย็นวันอังคารนะครับ ก็เรื่องแรกเลยนะครับ ที่ผมอยากจะพูดนะครับ ก็คือว่า ผมอยากจะ กราบขอโทษก่อนนะครับว่าเพราะว่า วิดีโออันที่แล้วนะครับ ผมได้ รีวิวหนังสือ ของคุณวิชัยทองแตงนะครับชื่อเรื่องปั้นหุ้นนะครับ ผมไปพูดนามสกุลท่านผิดนะครับที่เป็นทองเตงนะครับที่จริงที่ถูกต้องจริงนะคือ คุณวิชัยนามสกุลทองแตงนะครับยังไงผมต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ครับที่ผมจะมาแชร์ก็คือหนังสือเล่มนี้ครับ ของคุณภูมินะครับทำงานออฟฟิศ ให้เป็นธุรกิจร้อยล้าน นะครับเทคนิคเงินเดือนขึ้น 400% ใน 4 ปีนะครับใช้เครดิตจากงานประจำต่อยอดธุรกิจส่วนตัว นะครับ เดี๋ยวก่อนที่ผมจะมาแชร์นะครับเดี๋ยวผมมาอวดหนังสือเล่มใหม่ของผมก่อนนะครับ วันนี้ผมได้หนังสือใหม่มา2เล่มนะครับ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบครับก็อันนี้นะครับ ที่คั่นหนังสือผมชอบที่มันเป็นแบบเป็นพวกแบบลายไทยอะไรเงี้ย ผมว่ามันดู คลาสสิกดีดูเท่ดี นะครับ เล่มแรกนะครับเล่มนี้ หนังสือออกใหม่ครับที่ผมรอมาหลายวันนะครับมันเป็นหนังสือที่เขาแบบ มันเป็นของ ซีเอ็ด เขานะครับก็ผมแถวบ้านผมมีแต่ร้านนายอิน นะครับก็ ไม่ได้แวะไป ซีเอ็ด สักทีหนึ่งครับก็วันนี้หนังสือมาถึงละ เลยได้มาครับเปลี่ยนนักฝันเป็นนักลงมือทำ นะครับก็ผมเห็นใน เพจของ สต็อกทูมอร์โรว์ เขารีวิวให้ดูนะครับว่ามีหนังสือออกใหม่นะครับผมก็ ผมชอบอ่ะ ผมชอบหนังสือเกี่ยวกับ ประมาณว่าแบบ ถ้าเราคิดแล้วควรจะลงมือทำแล้วมันมีแนวทางวิธีคิดยังไงที่แบบ กระตุ้นตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อีกเล่มนึงนะครับเป็นของดร.ต้องครับ รักเป็นภายใน24ชั่วโมงนะครับที่จริงหนังสือเล่มนี้ผมก็ เห็นมานานละแต่ว่าผม ว่ามันตอนนั้นผมก็ยังไม่ค่อยสนใจอะไรมันเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ผมลองไปเปิดดูนะครับก็ เหมือนกับแบบว่า เหมือนกับเขาให้รักตัวเองอ่ะแล้วก็รักษาสมดุลของชีวิตอะไรพวกนี้รักษา แบบให้ตัวเองให้มีความสุขอะอะไรเงี้ยผมก็เลยคิดว่า ช่วงนี้ผมสมดุลชีวิตผม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> นะครับผมรู้สึกว่าผมรักตัวเองน้อยไปหน่อยนะครับผมก็เลยอยากจะ เพิ่มความรักให้กับตัวเองนะครับก็เลยซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูนะครับโอเค วันนี้เรามาคุย เล่มนี้กัน นะครับ คุณภูมินะครับเขาก็ ผมว่าก็เป็นอีกหนังสืออีกแนวทางหนึ่งนะครับ เพราะว่าส่วนมากที่ผมอ่านเนี่ยก็จะเป็นหนังสือเกี่ยวกับแบบ ลาออกจากงานประจำหรือว่าแบบ ทำงานประจำไม่รวยหรอกอะไรเงี้ยลาออกมาทำธุรกิจอะไรประมาณนี้นะครับ ก็อ่านหนังสืออย่างนั้นมาเยอะนะครับ ผมเป็นคนที่แบบว่า ชอบอ่านอะไรที่มันแบบมันขัดแย้งกัน นะครับ พยายามแบบว่าอ่าน หลายๆแนวทางนะครับ ผมจะไม่ยึดติดกับ อะไรอย่างเดียวไงก็คือแบบว่าเขาบอกให้ลาออกเนี้ยแต่ว่าหนังสือ ทำงานประจำอย่างเงี้ยผมก็จะซื้อมาอ่านเหมือนกันนะเพราะว่าผมคิดว่า ผมอยากจะมีหลายๆแนวคิดหลายๆแนวทางนะครับไม่อยากจะไปปิดกั้น เพราะว่าผมว่ามันทุกอย่างมันมี2ด้านนะครับผมก็เลยอ่านหนังสือเล่มนี้เล่มนี้ผมอ่านมา น่าจะผ่านมาเป็นปีแล้วแหละนะครับเพราะว่าเมื่อก่อนเหรอ ตอนที่อ่านผมก็ไม่ได้ทำงานประจำนะแต่ผมชอบว่าผมอยากจะรู้ว่า ถ้าสมมุติว่าผมทำงานประจำอยู่ ผมสามารถทำอะไรเสริมกับมันได้บ้างนะครับผมก็เลยซื้อมาอ่านนะครับ วิธีคิดของเขาแนวทางเขาก็คือว่า ประมาณว่าเขาก็ จะบอกถึงกับเกี่ยวกับโครงสร้างนะครับว่า ถ้าเราจะออก จากงานประจำเนี่ยไปทำธุรกิจเนี่ยเราควรเริ่มต้น จาก งานประจำหรือว่าที่เรางานออฟฟิศของเราเนี่ยยังไงก่อน นะครับ เขาบอกว่า ไม่ใช่ว่าเราตัดสินใจอยากจะทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเนี่ยคุณจะ ลาออกไปเลยโดยที่ไม่มีรายได้อย่างอื่นเลยแล้วออกไปทำงานเหมือนมันเสี่ยงเกินไป นะครับ เราควรจะ เตรียมพร้อมมีการเตรียมพร้อมนะครับว่า เรา งานประจำของเราเนี่ยเราสามารถ เรียนรู้กับมันก่อนนะครับแล้วค่อยๆสร้างนะครับจาก สิ่งที่เรามีก่อนนะครับก็คือความรู้หรือความสามารถตรงนี้เราก็พยายามเก็บมัน รวบรวมแล้วก็ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆสร้างธุรกิจที่เราชอบนะครับหรือเราอยากจะทำค่อยๆสร้างมันจนกว่าที่ธุรกิจตัวนี้มันสามารถ มีรายได้มีผลประโยชน์ตอบกลับมาแล้วพอกับเงินที่เราได้ที่เราทำงานประจำอยู่อย่างนั้นครับถึงคุณอาจจะเริ่มขยับขยายไปได้ละนะครับ เขาก็จะมีวิธีครับว่า เนี่ย คุณสามารถมีเทคนิคเนี่ยในการ4ปีเนี่ยคุณสามารถทำเงินเพิ่มเงินเดือนได้ 400% นะครับ แล้วก็ คุณสามารถ ใช้เครดิต ตอนนี้คุณทำงานประจำเนี่ย คุณสามารถใช้เครดิตตรงนี้เอาไปต่อยอดในธุรกิจของคุณได้ นะครับเขาก็มีวิธีของเขาบอกนะครับว่าคุณใช้เครดิตตรงนี้ ไปขอเงิน กู้จากธนาคารอะไรประมาณนี้เขาก็จะมีแนวทาง หลายๆอย่างนะผมว่ามัน มัน ผมว่ามันโอเคอะนะครับ ก็ ผมว่ามันเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ คนที่ทำงานประจำหรือทำงานออฟฟิศเนี่ยสามารถที่จะมีฝันที่จะมีธุรกิจส่วนตัวได้ผมว่าไม่ยากเลยถ้าคุณได้อ่านหนังสือเล่มนี้ผมว่า คุณจะไม่เป็น หุ่นเหมือนคุณจะทำงานไม่เป็นไม่เหมือนหุ่นยนต์อะนะครับไม่ใช่ว่าทำงานออฟฟิศแล้วแบบว่าทำงานแบบสังกะตายไปวันๆนะถ้าคุณอ่านหนังสือเล่มนี้คุณจะมีไฟเลยว่า นะสักวันหนึ่งเราก็สามารถมีธุรกิจได้โดยที่เราก็ทำงานประจำอยู่นี่แหละนะครับเราสามารถ มีเงินได้มีอนาคตที่สดใสได้อะนะครับคุณลองซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่านดูครับแล้วคุณจะ เข้าใจว่า ธุรกิจงานประจำหรือว่างานออฟฟิศเนี่ยมันไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าการลาออกไปทำธุรกิจอย่างเดียวเลยนะครับมันก็มีข้อดีมีสิ่งดีของมันอยู่ นะครับยังไงนะครับ เล่มนี้นะครับแล้วอย่าลืมอย่าทิ้งความฝันของตัวเองนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ